สนับสนุนโดย TK SHOP ขาย ไอ ดี FIFA พี บี สะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกม FIFA ออนไลน์สาม กับ FIFA รีวิวแผนนะครับวันนี้เรามาแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผมก็จะเป็นแผนที่เล่นเกมรุกเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เน้นจากด้านข้างนะครับผม ก็นี่เลยนะครับด้านข้างที่ผมบอกก็คือจากเควินเดบรอยนะฮะแล้วก็อองตวนกริสมันนะครับผม สองคนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้บัญชาเกมจากด้านข้างนะครับผมแล้วก็ตัวคุมจังหวะเกมนะกองเต้กับป็อกบานะครับ สองตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ ได้บอลบ่อยมากเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ผมแนะนำจริงๆพยายามหานักเตะที่เก่งที่สุดในทีมของคุณที่คุณสามารถมีเงินแล้วคุณมีเงินแล้วคุณสามารถซื้อตำแหน่งพวกนี้ได้นะครับก็เอามาใส่สองตำแหน่งนี้นะครับหรือว่าจะเอาซื้อมาไว้เป็นตัวสำรองก็ได้นะเพราะว่ามันขาดไม่ได้จริงๆตำแหน่งพวกนี้นะครับผม นะฮะสำหรับแผนนี้นะนะครับก็ เน้นที่ อาร์ ดี เอ็ม แอล ดี เอ็ม นะครับเพราะว่าเป็นตัวทำเกมนะฮะสองคนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วแน่นอนนะครับกองเต้อะไรเงี้ยความอึดเยอะอยู่แล้วนะฮะบวกหกซะด้วยนะครับผม เนี่ยส่งไกลอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนป็อกบานี่ก็โอ้โหร้อยสามสิบยังมีเลยฮะโอ้โหคุมบอลร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม ราคาเขานี่ไม่ต้องห่วงนะฮะหกร้อยสิบ เอ็ม นะครับผมสำหรับพอพ็อกบานะครับ โอเค นะครับก็เริ่มจากผู้รักษาประตูกูตัวผ่านแล้วนะครับเป็นนักเตะสไตล์กูตัวนี่แหละถือว่าโอเคที่สุดนะครับ ไม่เชิงว่าที่สุดแต่ว่าคือก็โอเคนะฮะเพราะว่าส่วนสูง เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหกผ่านนะครับ ซีซ่าเอสเกรต้าแบ็คขวาถือว่าผ่านไหมผ่านนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เซนเตอร์ไม่ใช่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 เซนเตอร์นะฮะไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นวิงแบ็กเลยนะครับในการในการเล่นเกมรับนะส่วนใหญ่จะใช้เป็นรามอสกับกอเซลนี่นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเกมรับจริงๆนะฮะผมแนะนำให้ ซื้อฟานเบคเคนบาวเออร์มานะครับนะฮะสาเหตุนะฮะที่ซื้อฟานเบคเคนบาวเออร์นะครับเพราะว่า มันเป็นนักเตะที่ตัวเล็กจริงนะสูงแค่ร้อยแปดสิบเอ็ดก็จริงนะฮะเหมือนคาวาโยนะฮะแต่ว่าคือเรื่องลูกโหม่งอะไรพวกนี้เล่นดีมากจริงนะครับถ้าที่ลองเล่นดูนะมีรามอสนะ รามอสเล่นเซนเตอร์ได้นะครับผมรามอส อี ซี เนี่ยเล่นเซนเตอร์ได้ไม่ใช่ อี ซี รามอสปีเอ่อ แอล พี เล่นเซนเตอร์ได้นะครับ เอ่อคาวาโย สิบ ยู เล่นเซนเตอร์ได้นะถ้าเกิดว่าปีธรรมดานะฮะถ้าอยากให้ดีคือบวกสิบไปเลยยิ่งดีนะฮะบวก อย่างต่ำขอเป็นบวกห้านะถ้าเกิดว่าจะเล่นเตะพวกนี้นะครับผม ฟานเบคเคนบาวเออร์เล่นได้นะตรงๆคือมันเล่นได้นะฮะแต่ว่าคานาวาโร คานาวาโรยังมีโอกาสพลาดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาผมเจอลูก้าโทนี่เนี่ย ฟานเบคเคนบาวเออร์สามารถมงมงแย่งมันได้นะครับก็ถือว่าผ่านนะฮะแต่ว่าคือคานาวาโรนี่มงแย่งไม่ได้จริงๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันอาจจะอยู่ที่ความสามารถของนักเตะนะฮะแต่ว่าบาเคนบาวเออร์นี่เล่นได้จริงนะครับก็แนะนำเลยนะคนนี้มันเก่งจริงนะฮะเออ โอเคนะฮะ สำหรับเซนเตอร์นะฮะถ้าเกิดว่าแนะนำจริงๆก็เป็นบาร์เคนบาวเออร์คู่กับเฟอร์โดเอโรนะครับหรือว่าจะเป็นลองบองก็ได้นะนะครับส่วนแบ็กก็บราเม่นี่แหละนะฮะบราเม่หรือเบลเม่ก็ได้นะมีคนบอกว่าผมมั่วอะไรเงี้ยอ่านมั่วนะฮะมันเป็นจริงๆภาษาเนี่ยเอาตรงนะถ้าเกิดว่าศึกษาดีๆอย่างเช่นโทมัสมูลเลอร์อะไรเงี้ยนะครับโทมัสมูลเลอร์เนี่ยสามารถเพี้ยนไปเป็นโทมัสมูล่าก็ได้นะตัว อี อาร์ เห็นไหมเห็นไหม อี อาร์ เนี่ยเป็นสระมันเป็นสระ อา ได้นะฮะมูล่าอะไรเงี้ยนะครับผมมูเลอร์อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับเบตรงเนี้ยก็จะเป็นบาร์ก็ได้นะฮะบาร์มี่อะไรเงี้ยก็ได้นะฮะภาษาเยอรมันนะภาษาเยอรมันนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะพูดอะไรบางทีเนี่ยผมก็เออพยายามศึกษามาแล้วนะครับเพราะว่าอืมนะก็ศึกษามาแล้วแหละนะฮะ มีอะไรก็ค่อยๆปรึกษาอย่าด่าผมเลยนะครับ <laughs> ขอละนะครับผมเพราะว่าบางทีก็กำลังใจนะฮะโอเคก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับก็พูดมาเลยนะฮะแต่ว่าคือก็ใช้ถ้อยคำอะไรที่มันระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า เราก็อยู่สังคมเดียวกันนะฮะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะโอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนตำแหน่งพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมแนะนำผมจะใช้เป็นพวกลูคลิตนะครับผมทิคุลิตแล้วก็พวกเอ่อมัททูธอะไรพวกนี้นะฮะเป็นตัวที่คุมเกมได้ดีมากโอ้มิเชลบอลลักนี่เจ๋งมากเลยนะเวียร่ามิเชลบอลลักเนี่ยนะฮะมิเชลบอลลักนี่เจ๋งมากนะผมแนะนำเลยถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นตำแหน่งเกมรับที่มันดีๆเนี่ยมีเกมรับแล้วก็เกมรุกที่ดีหน่อยเนี่ยคือบอลลักนี่ตอบโจทย์มากนะฮะมิเชลบอลลักเก่งมากครับผมยิงคู่กับลูคลิตนะรู้เรื่องว่านักเตะคุณจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคุณก็รู้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเอาสองคนนี้มายืนคู่กันนะครับ ส่วนตำแหน่ง ซี เอ็ม นะฮะผมแนะนำเป็นโรดินโญ่ เอ็ก ไอ นะถ้าเกิดว่ามีตังค์ซื้อก็ซื้อเลยนะฮะกาก้าผ่านมาไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะแต่ว่าคือถ้าเกิดว่า ให้ใช้ดีๆหน่อยก็ ดูคาต้าก็ได้นะดูคาต้าก็ได้เหมือนกันนะครับอืมประมาณนี้แหละนะครับส่วนปีก็โรนัลโดก็ได้นะฮะกริสมันก็ได้นะนะฮะกริสมันก็ได้ผมแนะนำให้ขวาอยู่ซ้ายซ้ายอยู่ขวานะฮะเหมือนกับตัวจริงที่ชอบเล่นกันนะฮะเพราะว่า จะได้ล็อกเข้ามายิงจากจากด้านในนะฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้เปรียบเสมือนกองหน้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเป้าผมใช้เป็นโรนัลโดนะฮะ อยากให้ดีใช้เป็นไคเวิร์ดนะไคเวิร์ดเคสโป เอ่อฟานิเตอร์ลอยนะฮะอืมตำนานหมดเลยนะนะครับถ้าเกิดมาแนะนำ ก็เป็นประมาณนั้นนะครับส่วนเกมบุกเกมรับก็แบบนี้เลยนะนะครับก็นี่เลยอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ นี่คือเกมบุกนี่คือเกมรับไม่ใช่นี่เกมบุกใช่ไหมอันนี้ส่วนนี้คือเกมรับนะฮะเกมรับนะไม่ใช่เกมรับนะฮะเออบ้า <laughs> โอเคสถิติของผมนะฮะก็ความเร็วเกมแปดสิบเอ็ดนะครับผมส่งบอลยี่สิบแปดนะครับตำแหน่งอิสระครับผมส่งบอลแปดสิบนะฮะเปิดบอลยี่สิบหกระยะใกล้ผมเข้าทำสิบสามรอบครอบนะครับมีตำแหน่งอิสระครับผมการกดดันเจ็ดสิบ pressing นะฮะดูดันสิบสี่ประกบตัวตัวนะครับการไล่บอลหกสิบเจ็ดถึงระยะห่างนะครับผมแล้วก็ ในของทีมนะครับเป็นแบบป้องกันนะครับโอเคสำหรับใครนะฮะที่มีคำถามอะไรก็สามารถถามผมได้มาเลยนะถามผมได้เลยนะครับที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้แหละนะครับ เรื่องของพวกชื่อนักเตะอะไรพวกนี้ก็สามารถถามได้นะจริงๆนะครับแต่ คืออย่าหาว่าผมแถอะไรเงี้ยนะฮะชอบหาว่าผมแถผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะผมบอกเลยว่าผมไม่แถนะ กล้ากล้าพูดเลยเอาง่ายๆคือว่าคือผมโดนมานะฮะบอกง่ายๆนะครับผมก็มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับเพราะว่าคืออย่าแบบคิดอะไรพูดได้ก็คอมเมนต์เลยอะไรเงี้ยก็นะฮะมันก็ทำร้ายจิตใจเหมือนกันเหมือนกันนะครับ โอเคนะก็ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากมายหรอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าคือมันก็พยายามจะปรับปรุงตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดอะไรไปนะครับก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมชอบให้ทุกคนนะครับสามารถขึ้นดาวทอง เอ ให้ได้จากแผนพวกนี้แหละนะครับ รับรองว่ามันต้องขึ้นให้ได้นะฮะผมก็พยายามทำมาหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคือตัวของผมเองเนี่ยผมสามารถขึ้นได้แน่แน่นอนแหละนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมันอย่างมากก็คือพวกแผนพวกเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้คุณถึงดาวทอง เอ ได้นะครับ แล้วก็แผนพวกเนี้ยผมหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ใช้แผนเดียวจนถึงดาวทอง เอ เลยหมายถึงว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าแผนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอกองหลังที่เป็นกองหลังที่เล่นหลังสามเนี่ยนะฮะจะ หลังสามหรือหลังห้านี่แหละนะครับได้ทั้งคู่หลังสี่ก็ได้นะแต่ว่าคือหลังสามกับหลังห้าจะได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่าเล่นแผนนี้นะฮะ แต่ เราเจอแผนสี่หนึ่งหนึ่งสี่เงี้ยก็เป็นข้อดีของเรานะฮะเพราะว่าเกมรุกเขาเนี่ยจะไม่สามารถทำประตูจากเราได้หรือว่าได้ก็ได้แต่ได้ยากนะครับเพราะว่า กองกลางรับเรามีถึงสองคนด้วยกันนะครับอืมก็ประมาณนี้นะฮะมันก็จะเล่นยากการเหมาะสมแผนที่เหมาะสมอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็จะพยายามแนะนำไปนะโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันเลยนะครับ โอเคไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับแต่ว่ายังไม่จบนะ <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนจังหวะจังหวะนี้จังหวะเดียวนะฮะที่เหลือผมจะให้ดูไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับผมโอเคก็นี่นะฮะการเล่นเกมรับเนี่ยฟานเบคเคนบาวเออร์ที่ผมแนะนำนะครับตรงนี้ เขาเปิดเข้ามานะฮะให้ใช้โอกาสในการหม่งแบบ การกดยิงนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เขาพยายามจะพลิกใช่ไหมผมไม่ยอมไปนะครับผมไม่ปล่อยให้เขาไปแน่ๆเขาจะพลิกนะฮะเนี่ยก็ดูจังหวะดีๆนะครับผมโอเคตั้งจังหวะนี้เราได้สวนแล้วนะครับ เนี่ยพอเราได้สวนปุ๊บโรนัลโดว่างละ ยกให้โรนัลโดไปเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้มันแป๊กให้กับกริสมันเฉยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเราก็เข้าไปอีกทีนึงกองเต้นี่เป็นคนที่เล่นเก่งมากพอสมควรนะครับเนี่ยผมหลอกไปแล้วก็หลอกกลับคืนอีกทีนึงนะฮะนี่ นะฮะทำให้เขาลงได้นะครับกองเต้ได้บอลอยู่ไปนะฮะกองเต้ให้บอลกับโรนัลโดนะฮะชิงกันไปลูกนี้อื้อหือยังติดอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะนี่นี่เนี่ยวิ่งกดดันเข้าไปเลยนะครับเนี่ยปาร์คบาวเออร์มงนะฮะเนี่ยตัวเล็กๆกับเปียกเดียวนะครับผมแต่ว่ามงบอลดีมากนะครับ แนะนำเลยนะฮะคนนี้ถึงแม้ว่าราคาจะแพงก็เถอะนะ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ โอเคเลยต่อที่โรนัลโดนะฮะตอนนี้ให้กับฟาเบรกาสแล้วมีโอกาสแล้วล็อกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เนี่ยการเล่นเกมรุกก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ให้ลองเล่นแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวๆดูนะครับมันก็จะดีขึ้นนะครับก็จะเป็นแบบที่คุณเห็นนี่แหละนะครับโอเค นะฮะในการเล่นแต่ละครั้งผมจะฝากไว้ที่คือเกมรับนะฮะเกมรับนี่คือให้เล่นแบบดักทางนะครับผม ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เขาจะสามารถยิงไกลได้แล้วนะครับก็วิ่งใส่เข้าไปเลยนะฮะแต่ว่าอย่าไปกดวิ่งเข้าบอลนะให้แค่บังคับเข้าอย่างเดียวเฉยๆนะครับเพราะว่าเราจะสามารถบังคับทิศทางได้ดีนะครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมรับนะส่วนเกมรุกก็แล้วแต่สไตล์ของคุณเลยนะฮะเพราะว่าเกมรุกนี้ผมไม่ได้ fix นะว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคุณจะเปิดแบบเปิดมุงก็ได้นะครับผม หรือจะบุกจากตรงกลางก็ได้นะครับแต่ว่าที่แนะนำคือต้องเล่นแบบมีสมาธินะฮะอย่าพลาดแล้วก็เสียบอลบ่อยนะครับเพราะว่ามันทำให้ถึงประตูได้นะครับผมโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นเกมรับและเกมรุกนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นะฮะทุกท่านที่ดูก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคนะฮะ ใครที่มีตัวนักเตะมีอะไรให้อยากให้รีวิวนะก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยทาง Facebook ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมีลิงก์แปะใต้ description นี้เลยนะครับก็ อย่าลืมส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับเวลาไหนว่างๆผมก็จะจัดกันให้นะฮะเจ้าวันนี้เขา เหมือนผมรอเชิงผมอะนะฮะเหมือนเขารอเชิงผมยังไงไม่รู้นะฮะก็เลยยิงแม่งไปเลยนะ <laughs> โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับแต่ว่าคลิปยังไม่จบนะเจอกันสวัสดีครับ